ชื่ออะไรดีคะ เอ้า ชื่ออะไร หึ อยากได้ชื่ออะไร หันมาเดี๋ยวนี้ เอา เป็นผู้หญิงดูไม่ดีเลยนะโชกลน่ะ เร็วหันมาเดี๋ยวนี้ ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ในใครลูกพอสุดล้อ เร็ว ดูจิมมี่ก็ได้ ขอดูจิมมี่โอ้ย เธอเป็นผู้หญิงปลอดภัยมากเลยนะ ตื้อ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะท่อแล้วเหรอจะท่อแล้วเหรอ จะท่อแล้วเหรอหืม ชื่ออะไรดี หืม ชื่อขวัญข้าวไหมลูก มีพี่ชื่อฝันดีแล้ว หนูเป็นน้องพี่ฝันดีชื่อขวัญข้าวนะคะ โอเค ฝันข้าวนะลูกนะ หน้าสวย ทำไม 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 น่ารัก ชิว ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย วิ่งได้เหรอ อ่ะโชว์ก้นอีกแก โชว์ก้นอีกแก ขวัญข้าว ขวัญข้าว มาหาหน่อยขวัญข้าว ขวัญข้าว ขวัญข้าว ขวัญข้าวเกิดวันอะไรยอ ขวัญข้าว เกิดวันอะไรยอรู้ไหมนี่ อืม สงสัยเนื้อคู่เธอจะเป็นชาวต่างชาติ โอเค อือหือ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  เชีย เชีย โอ้ยใจดีแท้ คุ้นมากแม่ ดูหลังนะ โคนห้างนะ สวยมาก โอ้ ชัดเจน ชัดเจน พวงห้าง โอ้โห ชาโลเล่ ผสมวัวชน ไหนดูดิ สะอาดมากลูก เก่ง เก่ง สวยไหม โครงสร้างดี